ต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านนั่งหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะให้หนั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆค้อลูกพอสบายสบายค,คล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบหัวตาอย่ากดลูกในตา ให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะจากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีกระคขนเนให้เลือดลมในตัวของเรานะ่ะเดินได้สะดวกเราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนผ่อนคลายให้หมดแล้วก็ทำใจของเรานะ่ะให้ปลอดโปร,โรง่ง แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสนึกน้อมใจของเรานะ่ยไม่หยุดหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจฐานที่เจ็ดนี้อยู่ตรงไหนสมมุติว่าเรานึกหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึงเส้นหนึ่งจากสะดือทะลุไปด้านหลังอีกเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายให้เส้นได้ทั้งสองตัดการเมงกากระบาดจุดตัดเล็กเท่ากับปลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ ขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้แหละเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นจุดกำเนิดที่บังเกิดขึ้นของพระราตนาตรายัยให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจเป็นดวงแก้วกลมใสบริสุทธิ์กระดุดเพชรลูก ที่เจรไนาแล้วไม่มีขีดควรคล้ายขนแมวโตเท่ากับแก้วตาของเรากำหนดก็คือการนึกอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆว่าติตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็มีดวงแก้วใสบริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้นะีร้อมกับบริกรรมภาวนาในใจว่าสัมมารหังสัมมารหังสัมมารหังโดยให้เสียงของคำภาวนาดังออกมาจากจดกุดกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะ่ะไปเรื่อยๆจนกระทั่งใจนะ่ะหยุดนิ่งเมื่อใจห,หยุดนิ่งดีแล้วคำภาวนาก็จะค่อยๆเลือนหายไปเองเราก็ไม่ต้องกลับมาภาวนาใหม่นะจ๊ะให้รักษาใจนะ่ะหยุดนิ่งอย่างเดียว สำหรับท่านที่ชอบนึกถึงองค์พระก็ให้นึกถึงพระพุทธรูปที่เราเคารพบ,บูชาองค์ใดองค์หนึ่งหรือนึกเป็นพระแก้วใสๆก็ได้โดยนึกอรัตนาให้ท่านมาอยู่ในกลางกายของเรานั่งทำสม,มาธิภาวนาหันหน้าออก ไปทางเดียวกับตัวของเราให้นึกถึงองค์พระไปเรื่อยๆอย่างสบายๆนึกให้ต่อเนื่องกันไปส่วนท่านที่ไม่ถนัดในการนึกถึงดวงแก้วหรือองค์พระอยากจะวางใจนะ่ะให้หยุดให้นิ่งเฉยๆก็ได้ให้ทำใจนะ่ะ หยุดนิ่งๆใช้อย่างสบายๆตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดก็ได้นะจ๊ะ สบายสบายผ่อนคลายร่างกายให้สบาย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 ผ่อนคลายร่างกายให้สบายหลับตาสบาย กำลังเข้าสู่นิทราปล่อยใจสบายล่องลอยเหินสู่เวหาท่องเที่ยวไปในท้องฟ้าพบดาราในจักรวาลสบายสบายสบายพอนคลายร่างกายให้สบาย ดวงดาวที่สดใสคลายดวงใจที่เบิกบานประกายวับวาวตรการดังสายทานแห่งมณีดาวเพชรทักดาวพลอยด้วยรอยยิ้มมิมตรไมตรีพูดคุยด้วยสิ่งที่ดีต่อจากนี้ สบายสบายสบายผ่อนคอลายร่างกายให้สบาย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 ผ่อนคอลายร่างกายให้สบาย ดวงดาวทั่วท้องฟ้าต่างปรึกษาหาเร่ร่วมกันจะรวมเป็นหนึ่งชีวันสร้างฝันอันเลิศวิไลจละล้าจากนภาเพื่อลงมาที่ศูนย์กลางกายมนุษย์ สบายผ่อนคลายร่างกายให้สบาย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 ผ่อนคลายร่างกายให้สบาย ตพักใจให้สบายสบาย